สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขาย eBay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะผมอยากแนะนำให้เริ่มต้นที่ eBay ก่อนครับ เพราะอะไร ตอนนี้นะฮะ eBay เนี่ยเราสามารถจริงๆ มันก็ทำมานานแล้วแต่หลายๆคนจะสไตล์ dropship นะครับ ก็คือหาเว็บต่างประเทศแต่ของผมเนี่ยคอร์สของเราจะเน้นแบบเป็นเว็บไทยนะฮะหาของจาก Shopee หาของจากอะไรในเมืองไทยเนี่ย โดยที่เรายังไม่ต้องลงทุนซื้อโพสต์ขาย eBay ไปก่อน แล้วก็เราสามารถซื้อ Shopee หรือติดต่อผู้ขายครับ ให้ส่งสินค้าทีหลัง เพราะฉะนั้นเราจับเสือมือเปล่าไม่ต้องมีเงินสักบาทได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากเรียนสไตล์แบบพวกเรานะครับ ติดต่อเรียนได้ที่โอ๊ตออนไลน์นะครับ 0661599399 นะครับ หรือ Line @oatonline มุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ สแกน QR code ก็ได้นะครับ QR code นี้เลยนะครับเนี่ยหรือไปกดเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ก็ได้นะครับอ่ะจบการขายของแล้วนะฮะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็นสินค้าย่านประตูน้ำนะครับ เป็นสไตล์แฟชั่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพื่อนๆอาจจะต้องลงทุนนะ หรือถ้าเกิดคุณรู้จักแม่ค้าอาจจะไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับ เป็นออกแนวเห็นไหมเคยเห็นแบบร้อยๆอย่างเงี้ยต้นทุนไม่กี่บาทเองครับ แต่คุณดูราคาที่เพื่อนๆสามารถขายบน eBay นะครับ 291.5 เหรียญ ค่าส่ง 35 เหรียญนะครับ คลิปนี้ผมอัดวันที่ 21 พฤศจิกายนนะฮะ ใกล้ Black Friday สุดๆ แล้วนะครับ ก็ขาย 1 โซในราคา 9,500 บาท ค่าส่งอีก 1,100 เบ็ดเสร็จครับ แค่ร้อยอย่างเงี้ย หรือมันมีอะไรมากกว่านี้ ราคาขายบนฝรั่งผมบอกเลยนะ ต้นทุนนะครับ จริงๆอ่ะ1,000 2,000เป็นไปได้เลยกำไรตัวนี้แบบตัวเดียวอยู่ได้แบบค่อนประมาณ 10 วันเลยอะกำไรแบบอยู่กินฟรี โอ้ มีค่ากินคงค่ากินหรือบางคนอยู่ได้ครึ่งเดือนเลยนะครับ ขายได้10,000 กว่าบาท ต้นทุนจริงๆ ผมบอกเลยว่าผมว่าไม่เกิน 200 บาท แต่ต้องงานฝีมือมานั่งร้อยเองนะ หรือเราจะไปซื้อที่ประตูน้ำก็เรื่องของคุณนะฮะ อาจจะเกิดแบบเราอยากทำงานที่แบบไม่ต้องทำอะไรเอง แบบเป็นแม่ค้าไปซื้อมาขายไปก็ได้ หรือบางคนชอบงานฝีมือรู้สไตล์เอ้ยเราก็ทำได้นี่ มันจะลดต้นทุนไปได้ แต่เราต้องมานั่งเสียเวลาทำก็แล้วแต่ความชอบใครความชอบมัน เป็นผมอะผมไม่นั่งทำเองหรอก เสียเวลา ผมยังมีงานอย่างอื่น เพราะฉะนั้นคนที่มีงานอย่างอื่นเนี่ย ไปซื้อเอาดีกว่า แต่ถ้าใครว่างชอบงานสไตล์นี้นะครับ ได้เลยจัดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะที่ผมบอกคุยกลุ่มนะครับนะขอเชิญสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ นี่เข้ามาในกลุ่มบิวเพื่อที่จะคือทำงานคนเดียวผมบอกเลยมันเหงา และหลายคนก็เลิกทำไปซะก่อน แต่กลุ่มของเรานะฮะปัจจุบันนี้มี 59 คน แล้วเพื่อนๆก็เข้ามาไม่ได้คิดเงินเพิ่มแต่ประการใดเลยฮะสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับมือใหม่เข้ามาลงส่วนมือเก่ามาให้กำลังใจเพื่อนๆครับ วันนี้ผมขายได้แล้วนะไอจากที่ผมประสบ จากไอ้ที่ลงวันละชิ้นนี่แหละ มือเก่าก็มาบอกประกาศแบบอ้อบอกเลยครับวันนี้ผมขายได้ตัวหนึ่งตัวเดียวเท่านั้น179เหรียญเห็นไหมทำได้นะครับเนี่ยขายไปเมื่อวันที่11 20เดือน11วันนี้ผมอัดคลิป20เห็นไหมขายออกไปเมื่อวานเลยนะครับแต่จริงๆผมจะบอกว่าเวลาประเทศไทยตอนนี้ยังเป็น20อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่งขายได้เลยชิ้นเดียว179แล้วผมบอกเลยคนนี้ แต่ละชิ้นกำไรดีพอสมควรเหมือนกัน เนี่ยขายวันละชิ้นอย่างเงี้ยกำไรเผลอๆวันละ500แล้วบางคนต้องไปแบกหามาเลยเพื่อหาเงินวันละ500นั่งอยู่หน้าคอมถ้าเกิดรายได้ดีขึ้นหน่อยเปิดแอร์อยู่สบายนั่งลงของไปดูแลลูกค้าพิมพ์ผ่านคอมอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนสามารถสั่งของเซเว่นเดี๋ยวนี้สั่งผ่านแอปเซเว่นมาได้แล้ว นั่งกินไปจริงๆวันละ500นี่อยู่ได้แล้วนะแต่เผลอๆนะถ้าเกิดคุณลงของเพิ่มเผลอๆได้วันละพันเนี่ยโหวันละพันนี่บอกเลยกำไรวันละพันน่ะ ให้กินเลยวันละ300อยู่บ้าน มีเงินเก็บอีก700ชิวๆนะครับแต่นั่นแหละผมบอกเลยว่าบางคนเนี่ยคุณมาถูกทางแต่พอคุณทำคนเดียวเดือน2เดือนมันยังขายได้น้อยอยู่ในเดือน2เดือนแรกบางคนเลิกทำไปก่อนผมไม่อยากให้เลิกทำนะการมีกลุ่มมีเพื่อนเนี่ยนะครับสมาชิก ebay ออนไลน์ผมไม่เก็บเงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาได้เลยแจ้งผมเข้ามาได้เลยที่ Line แอดนะครับ @oatonline เราจะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแล้วคอยดูนะเมื่อไหร่ที่กลุ่มเปิดครบประมาณ6เดือนขึ้นนะจะเอามาดูเลยตั้งแต่วันแรกคนที่แบบเพิ่งเริ่มทำแล้วแบบขายไม่ได้ผ่านไป6เดือนเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนเป็นยังไงจะเรียกมาสัมภาษณ์จากในกลุ่มเลยนะครับยังไงก็เพื่อนๆสมาชิก ebay ออนไลน์ก็ขอเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับไม่คิดเงินเพิ่มอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ อ่ะส่วนสินค้าตัวนี้นะฮะมาขอเฉลย อยากรู้นะครับมาขอเฉลยที่โค้ด A21112021G1 นะครับจัดไปนะฮะขอที่ LINE แอดเท่านั้นนะครับไม่ขอในกลุ่มนะฮะเตือนแล้วนะครับอ่ะส่วนเพื่อนๆที่สนใจเรียนก็ติดต่อเบอร์ได้ LINE แอดได้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปครับ เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณชอบสไตล์นี้คลิปแนวนี้ใน YouTube นะครับฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อน